คอนเทนต์กีฬาที่หลากหลายมากขึ้นของเราไม่ว่าจะผ่านทาง Monomax แล้วก็ Mono29 ช่อง 29 ของเราล่าสุดคุณผู้ชมครับ ผู้บริหารของเราฮะ Mono ประกาศปรับกลยุทธ์ครั้งสำคัญครับโดยการยกระดับช่อง Mono29 ครับและแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง Monomax ครับสู่การเป็นศูนย์รวม ความบันเทิงด้านกีฬาและไลฟ์สไตล์ชั้นนำของประเทศครับเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบกีฬาและเรื่องของสุขภาพครับ โดยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2568 นี้เป็นต้นไปครับคุณผู้ชมครับ บริษัท Mononex จำกัดมหาชน หรือ Mono จะปรับผังรายการช่อง Mono29 ครั้งใหญ่ครับ เพิ่มสัดส่วนคอนเทนต์กีฬาจากเดิม 4% ครับ เพิ่มเข้าไปเป็น 38% นำเสนอการถ่ายทอดสดกีฬาระดับโลกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ The Emirates FA Cup คาราบาวคัพ ลีกฝรั่งเศส และไทยลีกครับรวมไปถึงยังมีคอนเทนต์พิเศษจาก LFC TV สำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ครับยังเพิ่มคอนเทนต์ด้านสุขภาพและไลฟ์สไตล์จาก 8% ไปเป็น 18% ครับเพื่อตอบรับเทรนด์การดูแลสุขภาพ ขณะที่ภาพยนตร์และซีรีส์ก็จะมีการลดสัดส่วนลง ส่วนทางด้าน Monomax ครับจะเป็นแพลตฟอร์มหลักสำหรับแฟนๆกีฬานะครับถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกครบทั้ง 380 แมตช์ แล้วก็ในส่วนของ FA Cup นะฮะ The Emirates FA Cup 63 แมตช์พร้อมกับเก็บทุกแมตช์ให้รับชมทั้งแบบไลฟ์และ On Demand ด้วย รวมไปถึงคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์ครับ อย่างเช่น รายการออกกำลังกาย รายการให้ความรู้เทคนิค โภชนาการ แล้วก็เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากนักกีฬาอันนี้สำคัญ เราต้องการให้เยาวชนนะฮะมีความใฝ่รู้นะแล้วก็มีแรงบันดาลใจในด้านนี้ นะการมุ่งไปสู่การเป็นนักกีฬาอย่างที่เขาชื่นชอบได้มากที่สุดนะครับ โดยคุณนวมินทร์ประสบเนตรครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของโมโนครับท่านกล่าวว่าเรามุ่งสร้าง ecosystem ที่สมบูรณ์แบบระหว่าง Mono29 และ Monomax ครับเพื่อเป็นบ้านหลังใหม่ของแฟนกีฬา และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมมีชีวิตที่ active ยิ่งขึ้น โดยการปรับกลยุทธ์ในครั้งนี้ครับสะท้อนความมุ่งมั่นของโมโนครับที่เราจะเป็นผู้นำทางด้าน Sport and Lifestyle Entertainment ครับและมอบประสบการณ์การรับชมที่ดีที่สุดให้กับแฟนกีฬาทั่วประเทศครับ